สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR นะครับ Off-road Camping Cooking Lifestyle ช่วง ไลฟ์สไตล์วันนี้นี่ผมมี ของเล่นมาแนะนำ ผมว่า ชาวแคมปิ้งหรือว่าชาวออฟโรดนี่ ต้องมีครับ ผมว่า จำเป็นนะ บางทีก็น่าจะช่วย ช่วยเหลือได้บ้างครับ นี่ครับ เป็นไอตัว หัวแก๊สอะ ใช้คู่กับ กระป๋องแก๊ส ธรรมดาเนี่ยครับ กระป๋องหาซื้อได้ ตามทั่วไปนะครับ ตามห้าง กับ หัวพ่นแก๊สนี่ ราคา ที่สำคัญ ราคาถูกด้วย ผมเคยซื้อที่ ผมเคยมาซื้อ เนี่ยผมเคยซื้อมาใช้ลองลองใช้ แต่มันมีที่ที่กดตรงตรงข้างหลังด้วยนะครับ ตรงนู้นแพง ประมาณสามร้อยห้าสิบได้ไหม ถ้าจำไม่ผิด ในตัวนี้ผมซื้อที่ในเน็ต เจ็ดสิบเก้าบาทเอง ดูดิ หัวทองเหลืองด้วย ข้างในนี่เป็นเกลียวเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันจะทน เหมือนตัวนู้นหรือเปล่า ตัวนู้นมันจะเป็นไม่ใช่ทองเหลืองอะ มันจะเป็นเหมือนสแตนเลสอะ พอใช้ไปนานๆแล้วมันจะอยู่ๆ ไฟมันไม่ออก แล้วก็เสียไปเลย ตัวนู้นแพง แต่ตัวนี้ ลองดูครับ ราคาถูกด้วย เจ็ดสิบเก้าบาท นี่ครับ มันมีตัวหัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนหัวตรงนี้ เกลียวตรงนี้ นะเกลียวดำๆ เข้ากับเกลียวอย่างนี้ กดลงไปแล้วก็หมุน ล็อกอยู่แล้วครับ นะ เดี๋ยวผมจะมาลองด้วย นี่ หัวแร้ง เดี๋ยวเราจะมาพ่นหัวแร้งตรงนี้เลย ลองดูดิ จะใช้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจุดแก๊สก่อนนี่ครับ เห็นไหม ใส่แก๊ส โอ้ย เห็นไหม แดงแป๊บเลย แป๊บเดียวแดงเลยนะ หัวแรงแดงเลย เนี่ยเป็นไงครับหัวแดงเห็นไหมแดงเลย เป็นไงครับ แป๊บเดียวเอง แดงแล้ว ตรงนี้ไม่ไม่ร้อนนะตรงนี้จะร้อนร้อนหน่อย ตรงนี้จะร้อนร้อนเลยนะครับ แป๊บเดียวหัวแรงนี่แดงแล้ว ผมว่าไปอยู่ในป่าเนี่ยถ้าเป็น ออฟโรดนี่ผมว่าอาจจะต้องมีลวดเชื่อมอะ เวลาอะไรหักอาจจะเชื่อมได้บ้าง นะผมว่า ราคาไม่แพงด้วยมีติดไว้นี่อุ่นใจอ่ะ หรือไม่ก็ ก่อกองไฟจุดฟึบนี่พ่นเลย แป๊บเดียวติดหรือว่าเตาถ่านก็ได้เนี่ย ใช้นี่พ่นพึบพึบเดียวติด ง่าย สะดวกเลย ราคาไม่แพงด้วยที่สำคัญ อันนี้ ชาวแคมปิ้งชาวออฟโรดนี่ น่ามีไว้ใช้นะครับ สุดยอดนะฮะ ตัวนี้ โอเคครับคลิปนี้ ไลฟ์สไตล์นะครับ ช่วงไลฟ์สไตล์ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม STYLE HUAHIN ONAIR นะครับถูกใจกดไลค์นะครับชอบใจกดแชร์ กดติดตาม STYLE HUAHIN ONAIR ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามชม ต่อไปนะครับ สุดยอดจริง